ขึ้น เหตุการณ์นั้นจะกระทบกับอุตสาหกรรมเดียวกันในทิศทางเดียวกัน ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์นั้นนะครับจะกระทบอุตสาหกรรมเดียวกันในทิศทางเดียวกัน นะครับผมยกตัวอย่างเช่นซ้อมกัน คนห่วงใยสุขภาพมากขึ้นคุณคิดว่าเป็นโอกาสหรืออุปสรรค ใครว่าโอกาส ใครว่าอุปสรรค ที่เหลือ คือเรายังตอบไม่ได้นะครับจนกว่าเราเข้าใจก่อนว่าเช่นถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเป็นโอกาสผมทำอาหารเสริมยี่ห้อกอไก่ โอเคนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคือคนห่วงใยสุขภาพมากขึ้นผมได้โอกาสคู่แข่งผมก็ได้เหมือนกัน แบบนี้เราเรียกว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วส่งผลกับอุตสาหกรรมเดียวกันในทิศทางเดียวกัน ต่อไปครับเป็นอุปสรรคก็ได้ คนห่วงใยสุขภาพมากขึ้นผมขายเหล้าเบียร์บุหรี่ นะครับผมชีวะอะไรก็คู่แข่งแบ็คอะไรก็ยี่ห้ออื่นก็โดนเหมือนกัน สำคัญที่สุดอยู่แค่นี้ครับเมื่อเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นผมไม่บอกให้ conscious เป็นเหตุการณ์อย่างเดียวนะมีเหตุการณ์อื่นอีก ถ้าคุณเคยเรียนมามันจะมีบทรายการเมืองเศรษฐกิจสังคมกฎหมายอะไรก็แล้วแต่นะครับท่องไว้คำเดียวคือพอเหตุการณ์เกิดขึ้นปั๊บถามตัวเองครับกูโดนไหมคู่แข่งโดนไหมถ้าโดนเหมือนกันโดนแบบว่าเลวร้ายเหมือนกันโอเคเป็นอุปสรรคได้ประโยชน์คู่แข่งก็ได้ประโยชน์เป็นโอกาส นะครับเอาใหม่ รัฐบาลขึ้นภาษีนำเข้าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสมมติผมขายสินค้าตัวนี้แล้วกันอะไรอยู่ใกล้มือผมขายนี่ สมมติผมขายอันนี้ผมมีวัตถุดิบอันนึงผลิตอยู่ในนี้ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยรัฐบาลประกาศนะบอกว่าเบียดเปลี่ยนกฎหมายนะครับขอขึ้นภาษีนำเข้าวัตถุดิบตัวหนึ่งของผมในนี้ ถามว่ามันเป็นอะไร อุปสรรคใช่ไหม ฉันไม่แน่ใจแล้ว ถ้าอย่างนี้นะครับถ้าสินค้าตัวนี้แล้วก็มีคู่แข่งอีกตัวนะอุปกรณ์ที่ว่านี้ทุกคนต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด อย่างนี้เป็นอุปสรรค แต่ถ้าเกิดว่ามีแต่โรงงานเรามีโรงงานเดียวใช้ชิ้นส่วนนี้นำเข้าจากต่างประเทศที่เหลือเนี่ยได้จากในประเทศหมดเลย คู่แข่งคุณเนี่ยหาได้จากในประเทศหมดเลยมาประกอบของอันนี้เป็นจุดอ่อนของคุณเต็มๆโดนเละนะครับคู่แข่งไม่ได้กระทบอะไรเลยนะครับคือหลายครั้งอย่างนี้ครับในหนังสือจะสอนให้จำง่ายๆหนังสือเนี่ยนะจะบอกว่าการเมืองเศรษฐกิจปัจจัยภายนอกเนี่ยไม่โอเวอร์ทีแต่ในบางเคสผมต้องบอกที่ผมยกตัวอย่างเช่นขึ้น ภาษีนำเข้าในบางเคสมันอาจจะไม่ใช่เป็น O หรือ T เสมอนะครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นจุดแข็งของเราโดยบังเอิญเป็นจุดอ่อนของเราก็ได้นะครับสำคัญที่สุดคือนั่งมองเป็นคู่ๆให้ได้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าพวกเราคงสามารถในการวิเคราะห์ตัวสินค้าของพวกเรานะครับแล้วก็ทำมันให้ชัดเจนนะครับก็วิเคราะห์ในส่วนของ SWOT analysis นะครับโอเคนะก็ไปนั่งวิเคราะห์กันแล้วกันนะครับจำนวนข้อไม่สำคัญโอเคครับย้ำนะขอให้แบบว่าเจ๋งๆหน่อย ถัดมาอันที่3นะครับวัตถุประสงค์ทางการตลาด มีอะไรบ้างผมถาม บางคนบอกว่าชอบขึ้นมาตัวแรกเลยเพิ่มยอดขาย ได้ market share ใช่ไหมสร้างภาพลักษณ์เห็นไหมเมื่อเช้าวันก่อนคุยกับเพื่อนบอกให้หนึ่งช่วยคิดหน่อยดิวัตถุประสงค์ทางการตลาดเนี่ยเป็นทั้งแบรนด์เป็น product หลายคนเป็น VP แล้วนะครับ คุยกันเพราะว่าผมก็ถ้านับโดยหน้าตาก็หลายสิบปีละ <laughs> อยู่กันตั้งแต่เป็น Key Account Manager เป็น Brand Manager เมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วปัจจุบันหลายคนเป็น VP ในแบรนด์เลยถามบอกให้ช่วยคิดหน่อยดิมีอะไรบ้าง นะในเชิงของ Objective นอกจากเรื่อง นู่นนี่นั่น มันก็พูดมาคำหนึ่งเหมือนเมื่อกี้ที่ผมพูดคือเรื่องของการสร้างแบรนด์ awareness แล้วมันก็ใช้คำวงเล็บให้ช่วยบอกลูกศิษย์ด้วยเป็นข้อห้ามของนักการตลาดใช่ไหม มัน <laughs> เป็นอะไรที่วัดยากนะครับแต่ว่ามันมีกระบวนการแต่เป็นเรื่องหนึ่งที่จะทำให้ marketing สามารถใช้เงินแล้วรู้สึกว่าเชื่อนะเดี๋ยวแบรนด์ดีนะแล้วสักพักหนึ่งข้างหลังเนี่ยมันจะมาขอใช้ตังค์ตรงนี้ก่อนนะเพื่อสร้างแบรนด์แต่วัดยากเดี๋ยวตอนท้ายผมจะให้ดูว่ามันเริ่มวัดได้ มันพอวัดได้นะครับถ้าคุณมีการแปลงค่าและวิธีการคิดมันนะครับ brand awareness วัดได้นะครับเช่น brand loyalty ก็วัดได้ นะครับหลายคนวัด loyalty อยากวัดง่ายกว่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแผนไปเลยวัตถุประสงค์นะครับถ้านึกอะไรไม่ออกนะคุณไปดูที่โจทย์ก่อนนะโจทย์ตั้งว่าวัตถุประสงค์ต้องได้อะไรบ้าง ที่เหลือก็เป็นวัตถุประสงค์ที่แตกย่อยออกมานะครับในเชิงทางการตลาดนะครับก็เขียนไปเป็นข้อๆเขียนนะครับ concept เป็นแบบนั้นนะครับ จบ part แรก ไปอย่างรวดเร็วสำคัญที่สุดคือไปหาข้อมูลและวิเคราะห์ นะครับบางคนบอกว่าเสร็จตั้งแต่ก่อนมานี่ละ กะว่าจะมาฟังไอเดียอาจารย์วิเคราะห์ตลาดกล้วยให้ฟังซะหน่อย ผมไม่วิเคราะห์พอวิเคราะห์ปั๊บลอกแกะพึบเลยโอเคนะ โอเค part ที่สองคือเรื่องของการเริ่มเอากลยุทธ์ไปจับ โอเคนะครับไปจับกับตัวสินค้าหรือสิ่งที่เราคิดเอาไว้นะครับ การวิเคราะห์ กลุ่มเป้าหมาย นะครับ สมมติคุณตั้งได้แล้วนะโอเคนะผมไม่สอนวิธีการว่ากลุ่มเป้าหมายตั้งยังไงเช่นเพศนู้นอายุอย่างนี้อันนี้อย่างนั้นไม่ต้องตั้ง ฝากไปคิดนิดนึงคือผู้บริโภคแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน พอความต้องการเขาไม่เหมือนกัน solution ไม่เหมือนกัน สินค้าตัวเดียวของคุณ สามารถตอบสนองลูกค้าคนละ solution คนละองค์ประกอบทั้งสิ้น ผมยกตัวอย่างเช่นมันต่างจริงๆถ้าผม ขับรถกลับบ้าน หิวน้ำอยากทานโค้กสักกระป๋อง คุณว่า solution ของผมเป็นอันไหนดีใน4อัน น่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นโอ้ดูหน้าผม in trend คุณคิดว่าผมจะแวะร้านโชห่วยไหม เอาไม่แน่ใจนะ มีใครเคยแวะเข้าไปคาฟูกับโลตัสไหมครับ แล้วคุณพบอะไรกับมัน คุณจะเจอป้าแกซื้อน้ำปลาและ นะ อะไรเยอะแยะไปหมดคิวยาวมากคุณซื้อโค้กขวดหนึ่งคุณรู้สึกไม่อินในอารมณ์มากถูกไหม ในใจขอหนูแซงเถอะนึกออกไหม คือในใจคือถ้ามอเตอร์ไซค์ได้ขอแซงเถอะนะครับแต่ถามว่าอย่างนี้ solution ต่างกัน solution ต่างกันนะครับเซเว่นขายของแพงกว่าไหม แพงกว่าแพงกว่าบาทคุณยินดีไหมยินดีกับ solution ที่แบบจอดปั๊บเข้าแถวสั้นเล็กน้อยแล้วคุณได้ทันทีนะครับฝากไว้นิดเดียวนั่นเองเวลามองวิเคราะห์ตลาดเป้าหมายคุณมองแล้วให้เห็นทันทีว่ามีโอกาสเกิดพฤติกรรมของคนได้กี่มิติ กี่แบบคุณไปนั่งนึกถึงถ้วยของคุณแล้วกันนะผมมีสินค้าตัวนึงผมเคยขาย เรามีไวน์ solution ของไวน์ ตอนผมลาออกดิแทมได้ไวน์แกโลมานะครับแกโลเป็นไวน์ที่ขายมีตั้งแต่ขวดละ300 700แพงก็มีนะครับ ไวน์เนี่ยถ้าจะให้ขาย คุณว่ามันควรจะอยู่ร้านค้าแนวแนวไหน ระหว่างวิลล่ากับเซเว่น มันก็ควรจะอยู่วิลล่าอาจารย์ถามอะไรโง่ๆนะเห็นนะ เหตุผลพฤติกรรมการดื่มไวน์อะไรคือโจทย์ของมัน มีใครทานไวน์ไหมครับ เคยรู้ไหมว่าไวน์กว่าจะทานได้ไม่ใช่ไวน์แบบว่าสำล้อนะถ้าสำล้อทานได้เร็วไม่ต้องคิดอะไรมากนะแจกไวน์ก็พรึบนะ มันมีไลฟ์สไตล์ของมันถูกไหมครับคุณต้องไปดูวิถีของ target market โอเคนะ concept ที่ผมให้บอกแค่นั้นเองนะครับไวน์มันมีตั้งแต่ดู ดมมันยากเนาะเอาเรื่องจริงนะดูดม อม แล้วค่อยกลืนนะครับกว่าจะได้กินนะ งั้นถ้าไปอยู่ในเซเว่นคุณนึกถึงนะขอดูก่อนได้ไหม จะดมด้วยเดี๋ยวขออมนี่มันจะกลืนมันทำไม่ได้ นะครับถ้าไปอยู่ในวิลล่าที่คุณเคยเดินเข้าไปมันจะเห็นมันจะมี corner ของมันถูกไหม ก็ taste ไวน์มีนู่นนี่นั่น concept มันเป็นอย่างนั้น เราฝึกอบรมเซลล์ผมจำได้ตอนมาปั๊บนะอบรมประมาณ sales force ทีมที่ผมดูประมาณ100 กว่าคนเลย เสร็จว่าได้อย่างนี้ปั๊บข้างหน้ายังมีวิทยากรกำลังจะเล่าครับไปแจกไวน์ไป นะวิทยากรเพิ่งบรรยายแค่เราต้องเริ่มจากการดูสีนะคนเหมือนไหมโอ้ก็นู่นนี่นะ พอเริ่มปั๊บจะบอกว่าให้ลองชิมข้างหลังยกมือหมดเลยบอกว่าหมดแล้ว คือแบบกินหมดตั้งแต่เริ่มแหละบอกว่าให้เริ่มเปิดดูก็เซลล์เรากินเรียบแล้วนะครับแล้วผมจำได้ว่าของสินค้าก็บอกว่าไม่มีเติมช่วยใช้จินตนาการย้อนหลังไปหน่อยแล้วกันนะไอ้เมื่อกี้ก่อนหน้านะชั่วโมงที่แล้วช่วยจินตนาการนิดนึงโอเคนะครับนั่นหลักการคือคุณต้องอินกับสินค้า แม้ถ้าเป็นเรื่องกล้วยอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเข้าใจทั้งหมดว่ากล้วยแต่ละพันธุ์จุดดีจุดเด่นความต่างอะไรแล้ว target group เวลาเขาเลือก snack โอเคนะครับคุณลองนึกถึงตัวคุณเองก็ได้สมมติคุณกำหนดกลุ่มเป้าหมายเป็นตัวพวกเรานะผมไม่ได้หมายความว่าเรากำหนดว่าเป็นนักศึกษาเป็นวัยเรียนนะแต่คุณต้องไปทำการบ้าน พวกเราซื้อของพวกนี้เรามีพฤติกรรมยังไง คุณซื้ออะไรคุณใช้เกณฑ์อะไรโอเคไหมครับและก็คืออันนี้คือการวิเคราะห์ target นะครับผมดูตัวเลขจริงๆมีตัวเลขถ้าเป็นเชิงปริมาณก็หาตัวเลขได้ถ้าหาไม่ได้คุณไปดูอย่างนี้ผมยกตัวอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าพาสเจอไรส์เองนะครับรสชาติที่ขายดีเขาบอกว่ารสธรรมดา โอเคนะครับถ้าอยากจะพัฒนาสินค้าโดดเข้าขายเอาแบบธรรมดาพื้นๆไม่ต้องไปคิดถึงช็อกโกแลตอะไรเลยก็แล้วแต่ นะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าจะเป็น drinking yogurt นะครับเขาบอกขายดีพวกผลไม้ที่ผสมเนี่ยผสมหลายๆรสนะครับแล้วก็รสส้ม เพื่อนผมเป็นแบรนด์ แรกๆมานั่งดูปั๊บ คือจริงๆ marketing เนี่ยถ้าคุณมีจิตวิทยา concept แล้วคุณนั่งแบรนด์อะไรคุณก็ทำได้ นะคืออย่าไปนั่งอิงปุ๊บคุณกรอบปั๊บคุณจับหลักการ มันก็บอกว่าเอ๊ะงงไหมไม่น่าเชื่อว่าคนกินไอ้ผลไม้รวมนะครับผมก็ตอบนี้ถ้าคุณจำนักการตลาดได้นักการตลาดไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองเรากำลังตัดสินใจด้วยตัวผู้บริโภคถ้าคุณใช้ความรู้สึกคุณเมื่อไหร่คุณจะคิดทันทีว่าตัวนี้ไม่น่าจะเป็นตัวที่ขายดีตัวนี้ไม่น่าจะใช่อันนี้คือเสี่ยง คุณต้องฟังผู้บริโภคคุณก็ต้องมีข้อมูลโอเคนะครับเขาบอกเนี่ยผลไม้รวมแล้วส้มขายดีจริงๆมีช่องทางเลยนะแยกช่องทางแยกแบบแม่ที่มีลูก8 ถึง 12โอเคนะครับอายุ13 ถึง 50สังเกตนะครับสัด